ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับอตอนนี้เราก็ นะครับมา ดูนะครับอดอกไม้ประดับนะครับล้อมรอบนะครับบริเวณ ฐานองค์ปู่นะครับ ปาริจิตนาคราชนะครับตอนนี้ก็ทำมาได้ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ก็สีทองอลามเต็มตัวนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออีก ประมาณ นะครับแปดเมตรนะครับเหลืออีกประมาณแปดเมตรก็ถึงยอดนะครับ ก็ถึงยอดสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะนะครับมีการดูแลนะครับรดน้ำต้นไม้ ใบหญ้านะครับ ที่ปลูกนะครับก็จะมี นะครับช่อง นะครับก็จะมีช่อง ช่อง บ้านไร่ผู้หลวงนะครับแล้วก็ช่อง นะครับแม่ออฟกกอกนะครับก็กำลังดูแลรดน้ำต้นไม้นะครับ เราก็จะปลูกไปด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ นะครับก็ดูความคืบหน้าอันนี้ก็อยู่ด้านนะครับฝั่ง ทิศใต้นะครับ เอาด้านฝั่ง ทิศใต้นะครับทิศใต้ นี่ครับเรามาดูดอกไม้ประดับกันนะครับอันนี้ก็ เตรียมปลูกด้านหน้านะครับ จำนวน ห้าพัน ต้นนะครับ ห้าพัน ต้น นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับด้าน ทิศ ตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออก สำหรับสี สีทองคำเราก็ นะครับก็ นะครับ พ่นสีมาถึง ตรงกลางเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็เหลืออีก เหลืออีกไม่มากนะครับเหลืออีกไม่มากนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คงเหลืออีก ประมาณ แปดเมตรนะครับเลยประมาณแปดเมตร ตอนนี้ช่างปั้นก็เร่งนะครับเร็วมากนะครับเร็วมาก นะครับทำ ทำไทยทำได้รวดเร็วมากนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับสำหรับสีนะครับสี นี่นะครับก็ทำ นะครับได้รวดเร็วมากนะครับ ครับด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะมีบันไดขึ้นอยู่สองทางนะครับ ทางด้าน นะครับทางด้านทิศตะวันออกนี่มีบันไดขึ้น สองทางนะครับ ก็จะมีทาง ทิศเหนือ นะครับบันไดทางทิศเหนือแล้วก็บันไดทาง นะครับทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับ ที่ขาวๆนี่ก็เป็นก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆ ก้อนเมฆสีขาวนะครับ นะครับอีก ไม่นานนะครับคงเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับก็ยัง ยังจากส่วน ยังจากส่วนคอไปถึงเศียรนะครับ ก็คงจะเสร็จนะครับ ที่ท่านได้ ชม อันนี้ก็เป็นลาน ปู่จำลองนะครับที่เราลำ เราลำแก้บนลำ ลำแก้บนลำ นะครับ ลำขอพรนะครับ และลำไหว้ปู่นะครับเราก็จะใช้บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่จำลองนะครับองค์เล็กนะครับองค์เล็ก ก็จะมี นะครับปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับปู่นาคราช นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสวนนะครับ สวนหย่อม นะครับก็ที่กำลัง ปลูกสร้างนะครับอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ นี่นะครับ อืมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับที่เรามองเห็นนะครับห้องน้ำห้องส้วม นะครับด้านนั้นก็จะเป็น นะครับศาลานะครับศาลา ศาลาที่พักนะครับศาลาที่พัก ศาลาที่พัก จำนวน ที่นั่งพักผ่อนนะครับจำนวนสี่หลังนะครับก็จะมีสีเขียวสี บอลสีเขียวสีทองนะครับสีทอง
พี่เสือสวดมนต์เสร็จพี่เสือจะทิ้งขาตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้นะ
นะครับสีทองนะครับ
แต่เมื่อคืนเราไม่ได้สวดมนต์นะครับ แล้วขาตั้งกล้องเสือหายไปไหน ขออนุญาตเดินเร็วเลยนะที่อย่าเพิ่งงง
นี่แหละครับความ เรียบร้อยนะครับก็กำลัง กำลังจะเสร็จนะครับตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับบริเวณ เราก็เตรียมงาน อันนี้ก็เป็นบริเวณ ด้านข้างนะครับขององค์ปู่นะครับด้าน ทิศ ตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออก อันนี้นะด้านทิศตะวัน นะครับออกนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ก็ ก็จะมีที่พักด้วยนะครับที่พักด้านถัดไปนะครับทางทิศ ตะวันออกก็จะมีนะครับศาลานะครับสีเหลือง นะครับศาลาสีเงินนะครับ ศาลาสีบอลนะครับศาลา นะครับสี เขียวนะครับ อันนี้ก็เราก็จะมาดูนะครับองค์ปู่นะครับองค์ปู่ จำลองนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น นะครับลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะเหมือน นี่นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายนะครับองค์ปู่จำลองปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นสีทองต่อไปก็จะเป็น สีขาวสลับทองนะครับ ก็จะเป็นสีขาวสลับทองนะครับ ก็จะมีไม้ประดับนะครับไม้ประดับ ไม้ประดับอยู่บริเวณล้อมรอบนะครับไม้ประดับ อืมนะครับตัวนี้ก็ นะครับก็กำลัง ทำ กำลัง นะครับก็กำลังปั้นนะครับให้สวยงามแล้วก็ลงสีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องหมดฟื้นเดินด้วยนะครับก่อนจะจบก็ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของ นะครับเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่า ที พี Coffee นะครับ แล้วก็ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนนะครับ ที พี โกโก้นะครับ แล้วก็เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับเซรั่มครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกิน นะครับเสื้อปาริจิตนาคราชนะครับ เสื้อเชิ้ตเสื้อแขนสั้นนะครับ นะครับก็แล้วก็ยังมี ผลิตภัณฑ์ของ นะครับมาดีพีชนะครับ บายรัชนีลูทินแซดบายมั่งมี แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรเจียมเฮิบ แล้วก็สมุนไพรวังไพรนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ